สวัสดีครับสวนบุญบันดาลปากช่องครับ วันนี้เรามาอัปเดต ลำไยเถาพันธุ์สีชมพู พันธุ์ช้างทองที่สวนบุญบันดาลนะครับ อ้าวเดี๋ยวเรามา อัปเดตมาดูกันนะครับ ว่าเขาติดเป็นแบบไหนติดดกขนาดไหนนะครับ ติดแบบนี้ทุกปีนะครับ ปลูกทียิบเลย ไม่กินพื้นที่ครับ ไม่เกะกะนะครับ นี่เลยต้องลำไยเถา สีชมพูนะครับ นี่เลยออกลูกเป็นสีชมพูเราก็เลย เลือกลำไยเถาสีชมพูเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วลำลำไยเถาจะออกสีชมพูครับ แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันนะครับ กินดีกินอร่อยครับ กินแล้วหยุดไม่ได้เลย ต้องลำไยพันธุ์สีชมพู นะครับลำไยเถา อ่าท่านที่เอาไปปลูกแล้ว ก็คุยกันโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ บางท่านก็สั่งซื้อเพิ่มกัน ครับ แต่ว่าตอนนี้กิ่งเราอ่าเรามีน้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วตัด ตัดเพื่อเอายอดนะครับ มันมีแต่ลูกและยอดไม่ได้ นี่นะครับ ดูดูการติดลูกเลย นี่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยดู โอ้โห สวยงามมากนะครับ ดู มาแวะมาช็อปมาชิมกันได้เลยนะครับ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันด้วยเลยลำไยไม่ต้องราดสารนะครับ มาดูกัน ดูกันจุๆเลยนะครับ ดูเลยเนี่ยปลูกไม่กี่ต้นเองแล้วจะกินกันไหวไหมเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ ผมที่เอามาทดลองปลูกเนี่ย ผมไม่ไม่คิดว่าเขาจะติดดีขนาดนี้นะครับ แล้วติดดีทุกปี แล้วติดทวายด้วยครับ ดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยดีๆนี่ติดตลอดเลย ติดทั้งสองด้านนะครับ ติดหมดนะครับ ด้านโน้นก็ติดเหมือนกันนะครับ ติดทั้งต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ